โอ้โห มีอีกหรือเปล่าครับโอ้โหเพื่อนๆดูครับดูครับโอ้โหเพื่อนๆโอ้โหใหญ่แล้วครับผม โอ้โห โอ้โห ยอดครับเพื่อนๆนี่ครับ ยอดเลยครับพี่หลาม นี่ครับดูนะครับเพื่อนๆดูหรือเปล่าครับผมโอ้ น่าจะมีครับเพื่อนๆโอ้ มีครับผม โอ้โหเพื่อนๆปลาบูครับผมโอ้โห อู้ดิ้นครับผมดิ้นดิ้นครับผมเพื่อนๆดิ้นครับอู้อู้อู้โอ้ใหญ่แล้วครับเพื่อนๆปลาช่อน โอ้ ดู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 ครับดูครับเพื่อนๆเห็นอยู่ในโลกเลยครับ อุ้ยมีอะไรด้วยครับโอ้โห โอ้ยอุ้ยเหลือมอ้ออีกแล้วครับเพื่อนๆ ครับ ล่อหัวมาเลยครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิม นะครับผมก็ได้เวลา มากู้ลอบดักปลากันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันเลยนะครับผมว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับผมเพื่อนๆ ไปลุ้นกันเลยครับผมเพื่อนๆจะหมานจะ ดิ้นสะดุกดิ้นหรือเปล่านะครับในรอบ น้ำใส่คลิปเลยครับเพื่อนๆหมายนี้ ดูครับ นี่ครับลอบผมอยู่ตรงนี้ครับผมครับปากลอบนะครับเห็นเลยนะครับ ดูตรงท้ายก่อนครับเพื่อนๆเข้าหรือเปล่าครับผม เปล่าครับผมเพื่อน นิ่งนะครับ เข้าหรือเปล่าครับ อู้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 ดิ้นอยู่ครับเพื่อนๆ ปลาเลยครับผม ดิ้นอยู่นะครับเพื่อนๆยกดูครับเพื่อนๆ ดิ้นอยู่ครับผมปลาเลยครับผม ดิ้นเล่เหมือนปลาหมอนะครับ ปลาหมอครับเพื่อนๆหนึ่งตัวครับผม จริงๆด้วยครับปลาหมอ นี่ครับ ปลาหมอก็ปลานะครับเพื่อนๆ ครับ โอเคครับหลังเลขปลาหมอได้มาแล้วครับผมหนึ่งแต้ม ครับเพื่อนๆก็มาลุ้นหมายข้างในต้นตาลนี้กันต่อนะครับผม น้ำเริ่มแห้งแล้วครับเพื่อนๆ หมายในต้นตาลนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับแห้งแล้วนะครับผมเพื่อนๆ จะเข้าหรือเปล่านะครับหมายนี้ครับผมเพื่อนๆ ก็ที่ พามาก็ไม่เคยพลาดนะครับเพื่อนๆหมายนี้นะครับ ลมแรงมากเลยครับผม ขออภัยนะครับเพื่อนๆ จามนะครับ ได้ตัวหรือเปล่าหมายนี้ โอ้น้ำแห้ง เยอะเลยครับ จากแต่ก่อนเดินเข้ามาเป็นน้ำเพเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ โอ้แห้งหมดแล้วครับ รอบหลังนี้ นี่ครับ เข้าหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ลุ้นกันนะครับน้ำแห้ง ดักไม่ได้แล้วครับตรงนี้ ต้องย้ายแล้วครับเพื่อนๆรอบที่ผมทำใหม่นะครับเพื่อนๆ อู้อู้ดิ้นครับผมเพื่อนๆดิ้นครับ อู้อู้ ดูครับโอ้เข้าจริงๆนะครับรอบผม เด็ดเลยครับเพื่อนๆ ปลานิลครับผม ครับ ปลานิลก็เข้านะครับ เข้าทุกปลานะครับรอบผมครับปลานิลครับเพื่อนๆ โอเคครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับหลังที่สองหรือว่าลูกที่สองครับเพื่อนๆลุ้นลูกนี้กันต่อ นะครับเพื่อนๆ โอ้ยได้หรือเปล่าครับผม มีหรือเปล่าครับ โอ้มีครับมีครับผมปลาอะไรครับ ทำไมไม่ดิ้นเลยครับ น้ำแห้งไม่ดิ้นนะครับ มีครับ นะครับนะครับ โอ้โหปลาช่อนครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผม นี่ครับเพื่อนๆ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ ครับปลาช่อนนะครับ ไซส์ขนาดทำปลาเด็ดเดียวครับ ปลาช่อนครับผม หมานนะครับ ปลาช่อนครับ โอเคครับเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับปลาช่อน ลุ้นกันต่อเลยครับเพื่อนๆลูกต่อไปนะครับ หลังที่ว่า ลูกที่ว่า ได้ปลาช่อนรอบก่อนนู้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก่อนตัวช่อนอย่างใหญ่เลยครับเพื่อนๆ จะเข้าหรือเปล่าครับเพื่อนๆ อุ้ย มีตายอยู่ในรอบครับเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห มีหรือเปล่าครับโอ้โหเพื่อนๆดูครับดูครับโอ้โหเพื่อนๆโอ้โหใหญ่แล้วครับผม โอ้โห โอ้โหเสียดายครับตายไปหนึ่งตัวครับโอ้โห นานเกินครับไม่ได้มาดู โอ้โหจัดใหญ่อีกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหดูครับ รอบผมเด็ดจริงๆครับผม ดูครับโอ้โห ตัวหนึ่งตายเลยครับพองแล้วครับเพื่อนๆน่าจะเข้าไปกินคู่มันตัวนี้นะครับ ดูครับ โอ้โหใหญ่เลยครับผม โอ้โห ใจอีกแล้วครับผม โอ้โห ดูครับเพื่อนๆโอ้ยหลุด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  นี่ครับเพื่อนๆ ดูครับ โอ้โห ยอดครับเพื่อนๆนี่ครับ โจเลยครับพี่หลาม ครับโอ้โห ใหญ่นะครับเพื่อนๆเป็นโลอีกแล้วครับเพื่อนๆครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหสุดยอดครับผม เด็ดอีกแล้วครับลูกนี้ ลุ้นลูกต่อไปนะครับเพื่อนๆ ลูกที่ว่า รอบหลายๆนะครับเพื่อนๆ ตัวหรือเปล่าครับผม น้ำแห้งเยอะเลยครับเพื่อนๆ ไม่โดนนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับ เดี๋ยวต้องย้ายครับผม น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ ปลาไม่ขึ้นแล้วครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวต้องย้ายครับเพื่อนๆ ไม่เข้านะครับ น้ำแห้งเม็ดเลวครับผม อ่ะเดี๋ยวย้ายนะครับลูกนี้ ครับเพื่อนๆก็ลุ้นกันต่อลูกนี้นะครับเพื่อนๆ อยู่ใกล้ๆกันนะครับหมายนี้ ก็ยกเลยนะครับเพื่อนๆดีจะแตกรอบด้วยนะครับ ที่เอาลูกนู้ดักนะครับลูกที่ว่ารอบหลายๆไม่เข้านะครับ น้ำขุ่นเลยครับเพื่อนๆลุ้นลูกนี้กันครับ เข้าหรือเปล่าครับเพื่อนๆน้ำเริ่มแห้งเยอะเลยครับเพื่อนๆนะครับลุ้นกันครับเพื่อนๆ ดูหรือเปล่าครับผมอู้ น่าจะมีครับเพื่อนๆอู้ มีครับผม โอ้โหเพื่อนๆปลาบูครับผมโอ้โห ปลาบูมีด้วยครับหมายนี้ โอ้โหเพื่อนๆ โอ้โหปลาบู โอ้โหไซส์เป็นโลเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผม นะครับปลาบูนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เลยครับผม โอ้ ดูครับโอ้โห โคตรใหญ่เลยครับปลาบู โอ้โห สุดยอดครับเพื่อนๆดูครับ โอ้โห กิโลดึงได้ครับอ้วนตุ๊บเลยครับดูครับเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะครับผมเพื่อนๆก็ลุ้น ลูกสุดท้ายกันนะครับเพื่อนๆของหมายนี้นะครับหมายต้นตาลนะครับเพื่อนๆ อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ จะโดนอีกหรือเปล่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ รถเขาก็มาถมดินนะครับ เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับเพื่อนๆ ต่อไปก็น่าจะ ไม่มีหมายให้ดักแล้วนะครับรอบ แถวนี้ครับเพื่อนๆอีกประมาณ ปีสองปีข้างหน้านะครับเพื่อนๆ อ่ะลุ้นหลังนี้กันครับ หมูไปมากเลยครับเพื่อนๆมีหรือเปล่าครับเพื่อนๆ อู้ดินครับผมดินครับผมเพื่อนๆดินครับอู้อู้ อู้โอ้ใหญ่อีกแล้วครับเพื่อนๆปลาช่อน โอ้โห ดูครับดูครับเพื่อนๆเห็นอยู่ในโลกเลยครับ อุ้ยมีอะไรด้วยครับโอ้โห อุ้ยอุ้ยเหลือมอ้ออีกแล้วครับเพื่อนๆ ครับ ล่อหัวมาเลยครับเพื่อนๆ ปลาด้วยนะครับ เหลือมอ้อด้วยครับโอ้โห หาย แม่เจ้าเอ้ย ไม่ลอยได้พอดี โอ้ยเพื่อนๆ ผมนี่ยอมแพ้เลยครับกับเหลือมอ้อ โอ้ย โอ้โห นะครับไม่หันจับกับมือเลยครับเพื่อนๆรอ โอ้ยลุ้นครับเพื่อนๆโอ้ยเหลือมโอ้โอ้ยเพื่อนๆปลาช่อนด้วยครับ โอ้ยเพื่อนๆใหญ่เลยครับปลาช่อน โอ้ใส่เป็นรูเลยครับเพื่อนๆ ครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย ปลาหมอด้วยครับเพื่อนๆเต่าด้วยงูด้วย โอ้ย ไม่ร้อยครับเพื่อนๆป่ะนี่ โอ้เข้าไปกินปลาครับเพื่อนๆ ท้องตึงเปี้ยเลย เหลือมอ้อ โอ้ย เดี๋ยว ขึ้นมาบนฝั่งเลยครับเพื่อนๆโอ้ย ปลาช่อนแล้วก็ปลาหมอ เต่าด้วย ปัญหาอยู่นี่ครับเพื่อนๆครับเหลือมอ้อครับโอ้โห ดูครับเพื่อนๆครับ โอ้ยตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆ เหลือมอ้อดูครับ เพื่อนๆโอ้โห พุงตึงเปี้ยเลยครับ น่าจะเข้าไปกินไม่ปลาสลิดก็ปลาหมอดูครับ พุง โอ้ ยอมเลยครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆ เหลือมอ้อนะครับเพื่อนๆ โอ้ย ปลาช่อนก็ย่อยครับเป็นโลอีกแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยเดี๋ยวผม เอางูนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆเหลือมอ้อ โอ้ย โอ้ย สุดยอดครับเพื่อนๆ พ่องขนลุกว้าวเลยครับ โอ้ย ครับเพื่อนๆก็ผมตัดตาข่ายนะครับ ก็ตัดแล้วก็เมื่อกี้ตั้งให้มันเลื้อยออกไปนะครับงูเหลือมอ้อนะครับก็เลื้อยออกไป ขึ้นไปนู้นลงไปในน้ำนะครับเพื่อนๆในนี้เต่านะครับ น้องเต่าน้อย น่ารักน่ารักครับเพื่อนๆเอาปล่อยครับไปเลยครับผมปล่อยครับเต่า มีปลาหมายนี้ครับเพื่อนๆ โอ้ ยอดกับผม ดูครับหลายโลเลยครับเพื่อนๆน่าจะประมาณ3 กิโลกว่านะครับเกือบ4 กิโลครับเพื่อนๆ หรือไม่ก็อาจจะถึงนะครับเพื่อนๆ4 กิโลครับผม โอ้เด็ดจริงๆครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้ สุดยอดครับผม นี่ครับหมานเลยนะครับ ไม้นี้อย่างเดียวกับเพื่อนๆ นะครับโอ้โห สุดยอดครับผม นักกึ่งเลยครับ หรือว่านักตึกเลยนะครับ ดูครับ4 โลได้อยู่แล้วครับผม4 กิโลได้นะครับเพื่อนๆ ปลาหมายนี้อย่างเดียวนะครับ โอ้เด็ดเลยครับเพื่อนๆ โอ้สุดยอดครับปลาช่อน ตัวใหญ่ๆเลยครับไซส์กิโลทั้งนั้นเลยครับปลาช่อน แล้วก็ปลาบูนะครับ ตัวที่ตายที่พอง ก็เสียดายนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดัก ลอบลูกนี้ไว้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆที่เดิมครับผม ครับผมเพื่อนๆก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้จากการกู้ลอบดักปลา รอบนี้นะครับผมก็หมานๆอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ปลาช่อน 3-4 ตัวนะครับแล้วก็ปลาบูตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆ ครับนี่ก็ประมาณ สัก4 กิโลน่าจะได้ครับเพื่อนๆเด็ดอีกแล้วนะครับผม หมานๆเลยครับ ปลาช่อนปลาบูปลานิลแล้วก็ปลาหมอนะครับเพื่อนๆ โอ้ หนักเลยครับเพื่อนๆเด็ดนะครับ สุดยอดนะครับพี่หลาม ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิป ก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับลากันก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็ยังมีอีก2หมายนะครับที่ว่ายังไม่ได้ยก ก็ค่อยยกกันใหม่รอบหน้าครับเพื่อนๆ นี่ครับ มันมาเลยครับผม ปลาบูปลาช่อนปลาสลิดนะครับ โอ้ สุดยอดครับผม ครับ4 กิโลนะครับ รอบนี้ โอ้กลับครับผมเพื่อนๆ